เสมาโลกวิทูนะครับ เป็นบล็อกนิยมนะครับ หัวจุดนะครับบล็อกนี้ บล็อกนี้จะมีความคมที่สุดนะครับ ก็คือบล็อกหัวจุดนะครับ จะมีความคมแล้วก็ พื้นเหรียญจะเรียบตึงนะครับ สวยงามที่สุดของ ของเหรียญลักษณะนี้นะครับ นี่มาส่องกันดูนะครับ นี่หัวจุดคือเนื้อบริเวณนี้นะครับ ชนเส้นขอบซุ้มนะครับ จะมีเนื้อเกินเป็นหัวแหลมๆก็เลยเรียกหัวจุดนะครับ นี่ดูตัวอักษรนะครับ คมชัดนะครับ นี่พื้นเหรียญนะครับ พื้นเหรียญนี่จะมีเส้นเสี้ยนนะครับ นี่ ดูริ้วจีวรนะครับ มันเป็นร่องลึกๆเลยนะครับ คมชัดมากนะครับ นี่ นี่จะเห็นเส้นสายฝนวิ่งอยู่นะครับ นี่นะครับ นี่เส้นสายฝนบริเวณตัวอักษรโลกวิทูนะครับเห็นไหมครับ หลายๆเส้น นี่ นี่มีเส้นสายฝนตรงนี้เลยนะครับ คมชัดนะ นี่บริเวณพื้นเหรียญเนี่ยจะมีหลายเส้นมากเลยนะครับ ในส่วนของบล็อกหัวจุดนะครับ สวยงามนะครับ ด้านหลังนะครับ นี่เครื่องราชนะครับ ดูข้างล่างของเสด็จพ่อชัดเจนนะครับ ใบหน้าของเสด็จพ่อนะครับ ชัดเจนนะครับ นี่นะครับ นี่ดูพื้นเหรียญนะครับ จะมีเส้นสายฝนวิ่งอยู่เห็นไหมครับ มีเส้นสายฝนวิ่งอยู่นะครับ ตัวอักษรนะครับ คมชัดนะครับ นี่ตัวอักษรคมชัดนะครับ ผิวมีความเรียบตึงนะครับ ทางด้านหน้าและด้านหลังนะครับ นี่ หูนะครับ หูมีเนื้อ มีเนื้อปิ้นอยู่เล็กน้อยนะครับ ด้านขอบก็เหมือนกันนะครับ จะเป็นขอบปั๊มกินครึ่งแล้วก็มีรอยฉีกขาดเนี่ยนะครับ นี่จะเป็นเส้นขอบหยาบๆนี่นะครับ นี่นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ ในรูปในแบบเสมาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวนี้สวยๆก็หลักร้อยปลายๆนะครับผม